อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้ามีเงิน 5,000 ล้านปอนด์หรือราวๆ 240,000 ล้านบาทอยู่ในมือ จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เงินจำนวนนี้เนี่ยมันมหาศาลขนาดที่ว่าสามารถซื้อสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แบบสบายๆนะครับ แถมยังมีเงินเหลือไปสร้างตึกสูงระฟ้าได้อีกหลังเลยด้วยซ้ำแต่เรื่องราวที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับที่เกี่ยวกับเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใดนะครับแต่มันมาจากขบวนการต้มตุ๋นที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และถูกเปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์ดิจิตอลที่โด่งดังที่สุดในโลกนั่นก็คือ Bitcoin นั่นเองนะครับ เรื่องราวของ Zhimin Qian หญิงชาวจีนที่ถูกขนานนามว่าเทพีแห่งความมั่งคั่ง กับปฏิบัติการฟอกเงินข้ามชาติที่นำไปสู่การยึด Bitcoin ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักร และอาจจะใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันซับซ้อนและน่าติดตามยิ่งกว่าหนังอีกนะครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นที่ไหนและจบลงยังไงพอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยเจาะลึกเบื้องหลังมหากาพย์นี้กันไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นข่าวใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่มีการเปิดเผยออกมาจากสื่อใหญ่อย่าง BBC รวมถึงสำนักข่าวอีกมากมายนะครับ เรื่องราวการปล้นครั้งประวัติศาสตร์ในวงการ Bitcoin ของโลกเลยก็ว่าได้ย้อนกลับไปในช่วงระหว่างปี 2014 ถึงปี 2017 ที่ประเทศจีนนะครับ Zhimin Qian ไม่ใช่แค่อาชญากรธรรมดาแต่เธอสร้างตัวตนขึ้นมาเป็นเหมือนผู้นำลัทธิทางการเงินเธอเปิดตัวโครงการลงทุนที่มีชื่อว่าเทียนจิน Blue Sky Grey ที่ตอนนั้นเนี่ยบอกกับนักลงทุนนะครับว่าจะให้ผลตอบแทนสูงมากๆกลุ่มเป้าหมายหลักของเธอก็คือกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่วัย 50 ไปจนถึง 75 ปีคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีเงินเก็บมาทั้งชีวิตและอาจจะไม่ค่อยสันทัดในเรื่องเทคโนโลยีหรือการลงทุนสมัยใหม่มากนักนะครับ เชียนวาดฝันให้พวกเขาเห็นภาพความมั่งคั่งในวัยเกษียณเธอใช้กลยุทธ์แบบปากต่อปากให้เพื่อนชวนเพื่อนให้คนในครอบครัวมาชวนกันลงทุนสร้างเครือข่ายความเชื่อใจที่มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจนมีคนหลงเชื่อและนำเงินมาให้เธอบริหารจัดการมากกว่า 128,000 คนให้เรานึกภาพตามนะครับคนแสนกว่าคนเอาเงินมาให้เธอตั้งแต่หลักแสนหยวนไปจนถึงหลายสิบล้านหยวน เงินส่วนมหาศาลเนี่ยไหลเข้าสู่มือของเชียนอย่างต่อเนื่องในสายตาของนักลงทุนในตอนนั้นเนี่ยเธอคือเทพีแห่งความมั่งคั่งเลยก็ว่าได้นะครับคือผู้ที่จะมาเสกเงินให้งอกเงยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันคือแชร์ลูกโซ่ขนาดมหึมาที่รอวันล่มสลาย ทีนี้พอได้เงินมาแล้วนะครับคำถามสำคัญคือจะทำยังไงกับเงินที่ผิดกฎหมายจำนวนมหาศาลนี้ การจะเก็บเป็นเงินสดหรือฝากไว้ในธนาคารเนี่ยมันก็ถูกตรวจสอบและติดตามได้ง่ายมากๆนะครับคำตอบของเชียนจึงอยู่ที่เทคโนโลยีที่กำลังมาแรงในตอนนั้นนั่นก็คือ Bitcoin นั่นเองคำถามคือทำไมต้องเป็น Bitcoin นะครับก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Bitcoin มีคุณสมบัติบางอย่างที่เหล่าอาชญากรชื่นชอบมาก อย่างแรกก็คือมันมีความเป็นสากล มันสามารถโอนข้ามประเทศได้โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างธนาคารทำให้การเคลื่อนย้ายเงินจำนวนมากทำได้ง่ายและรวดเร็ว เหมือนที่เราเห็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับพยายามที่จะเปลี่ยนเงินจากธนาคารในประเทศไทยให้กลายเป็นเงินดิจิตอลให้เร็วที่สุด อย่างที่ 2 ก็คือความเป็นส่วนตัวนะครับ ถึงแม้ธุรกรรมจะถูกบันทึกในระบบที่เรียกว่าบล็อกเชนแต่ตัวตนของเจ้าของ wallet ก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยโดยตรง มันจึงยากต่อการติดตามว่าใครเป็นเจ้าของเงินที่แท้จริง Zhimin Qian จึงเริ่มทยอยเปลี่ยนเงินหยวนที่ได้จากการหลอกลวงมาเป็น Bitcoin และเก็บมันไว้ใน wallet หลายใบนะครับ และเมื่อฟองสบู่ของแชร์ลูกโซ่ใกล้จะแตก เธอก็ทำในสิ่งที่อาชญากรส่วนใหญ่ทำนั่นก็คือหลบหนี เธอใช้เอกสารปลอมหายตัวออกจากประเทศจีน ทิ้งนักลงทุนกว่าแสนคนที่สิ้นเนื้อประดาตัวไว้ข้างหลัง จุดหมายปลายทางของเธอก็คือสหราชอาณาจักร พร้อมกับขุมทรัพย์ Bitcoin จำนวนมหาศาลที่รอการฟอกให้กลายเป็นเงินสะอาด ซึ่งเมื่อมาถึงลอนดอนในปี 2017 เชียนรู้ดีนะครับว่าเธอไม่สามารถเดินดุ่มๆเข้าไปใช้ Bitcoin ซื้อของ หรือแลกเป็นเงินสดจำนวนมหาศาลได้ทันที เธอต้องการผู้ช่วย และคนที่เธอเลือกก็ดูไม่น่าจะเข้ามาพัวพันในเรื่องแบบนี้ได้เลยนะครับ เธอได้พบกับ Jian Wen หญิงชาวจีนอีกคนหนึ่งที่ทำงานเป็นพนักงานในร้านอาหารจีนในย่านเซาท์อีสต์ลอนดอน ชีวิตของเหวินในตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างลำบาก เธออาศัยอยู่ในห้องเล็กๆ เหนือร้านอาหาร และมีรายได้เพียงน้อยนิดนะครับ มีรายงานว่าทั้งสองคนพบกันผ่านแอปพลิเคชัน WeChat โดยเชียนประกาศหาแม่บ้านหรือผู้ช่วยส่วนตัวในตอนนั้น เชียนที่ตอนนั้นใช้ชื่อปลอมว่าจาง ได้เสนองานให้เหวิน โดยอ้างว่าเธอทำธุรกิจเกี่ยวกับอัญมณี และต้องการคนมาช่วยจัดการเรื่องต่างๆ ในตอนแรกเหวินไม่รู้ว่าเบื้องหลังของนายจ้างคนใหม่คืออะไรนะครับ แต่ไม่นานเนี่ยเธอก็ถูกดึงเข้าสู่วังวนของความหรูหราและเงินที่ได้มาอย่างง่ายดายเหล่านี้ ชีวิตของ Jian Wen พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ เธอและเชียนย้ายออกจากห้องเช่าเล็กๆ ไปอยู่บ้านเช่าสุดหรูทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน ค่าเช่าสูงถึงเดือนละกว่า 17,000 ปอนด์หรือราวๆ 800,000 บาท เหวินเริ่มใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย เดินทางไปทั่วยุโรป ซื้อของแบรนด์เนมราคาแพง ส่งลูกชายไปเรียนโรงเรียนเอกชนชื่อดัง ภารกิจหลักที่เชียนมอบให้เหวินก็คือ การเปลี่ยน Bitcoin ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งนี่คือจุดที่แผนการของพวกเธอเนี่ยเริ่มเจอกับอุปสรรคชิ้นใหญ่นะครับ ทั้งคู่พยายามที่จะซื้อคฤหาสน์หรูในลอนดอนหลายหลัง หนึ่งในนั้นคือบ้านมูลค่า 23.5 ล้านปอนด์ในย่านแฮมสเตดที่มีโรงภาพยนตร์และสระว่ายน้ำในตัวนะครับ และอีกหลังเป็นคฤหาสน์ร่วมสมัยมูลค่า 12.5 ล้านปอนด์ แต่ปัญหาก็คือเมื่อต้องทำธุรกรรมผ่านสำนักงานกฎหมาย พวกเขากลับต้องเจอด่านที่เรียกว่าการตรวจสอบแหล่งที่มาของเงินทุน ซึ่งมันเป็นกฎหมายป้องกันการฟอกเงินที่เข้มงวดมากในสหราชอาณาจักร เหวินอ้างว่าเงิน Bitcoin เหล่านี้เนี่ยมาจากการขุดหรือการทำ mining นะครับ แต่เมื่อถูกทนายซักไซ้ถึงรายละเอียด เธอกลับไม่สามารถให้คำอธิบายที่มัน make sense หรือแสดงหลักฐานใดๆได้เลยนะครับ ธุรกรรมการซื้อบ้านจึงล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ความพยายามที่จะใช้เงินอย่างโจ่งแจ้งนี่เองนะครับที่ไปสะกิดต่อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลของลอนดอน ในปี 2018 ตำรวจได้รับแจ้งเบาะแสและเริ่มการสืบสวนที่ซับซ้อนและยาวนานในชื่อ Operation Captura ตำรวจเริ่มแกะรอยเส้นทางการเงินดิจิตอลของทั้งเชียนและเหวิน การสืบสวนคดีที่เกี่ยวกับ Cryptocurrency มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะมันต้องอาศัยทั้งความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและการประสานงานระหว่างประเทศ ซึ่งในที่สุดเช้าวันหนึ่งในปี 2018 ตำรวจได้บุกเข้าตรวจค้นบ้านเช่าที่ทั้งสองคนอาศัยอยู่ และสิ่งที่พวกเขาพบก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายชิ้น และในที่สุดก็พบสิ่งที่พวกเขากำลังตามหา นั่นก็คือ private keys นั่นเองนะครับ หรือรหัสส่วนตัวสำหรับการเข้าถึง Digital Wallet ที่เก็บ Bitcoin จำนวนมหาศาลเอาไว้ ตอนที่ตำรวจเข้าถึง wallet ใบแรก พวกเขาก็พบ Bitcoin อยู่แล้วถึง 15,000 เหรียญ แต่การสืบสวนยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มันนำไปสู่การค้นพบ wallet ใบอื่นๆ จนกระทั่งยอดรวมของ Bitcoin ที่ยึดได้เนี่ยพุ่งสูงถึง 61,000 เหรียญ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปณเวลาที่ยึดนะครับ มูลค่าของมันอาจจะไม่สูงเท่าวันนี้ แต่เมื่อเวลามันผ่านไปราคาของ Bitcoin พุ่งทะยานขึ้นอย่างบ้าคลั่งทำให้มูลค่าของกลางในคดีนี้เนี่ยสูงเกินกว่า 5,000 ล้านปอนด์กลายเป็นการยึด Cryptocurrency ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ Jian Wen ถูกจับกุมและดำเนินคดีในข้อหาฟอกเงิน แต่ตัวการใหญ่อย่าง Zhimin Qian ก็ยังคงลอยนวลอยู่ เธอยังคงหลบหนีและใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในสหราชอาณาจักรต่อไปอีกหลายปี นอกเหนือจากเหวินแล้วเนี่ยการสืบสวนยังขยายผลไปเจอผู้ร่วมขบวนการอีกคน คือเสงฮกหลิง ชายสัญชาติมาเลเซียที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าช่วยแลกเปลี่ยน Cryptocurrency ให้กับเชียน ต้องบอกว่าเครือข่ายของเธอมันใหญ่กว่าที่คิดนะครับ แต่กำแพงกฎหมายมันก็เริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆ ในที่สุดหลังจากการหลบหนีกระบวนการยุติธรรมมานานหลายปี Zhimin Qian ก็ถูกจับกุมตัวจนได้นะครับ การต่อสู้ในชั้นศาลมันได้เริ่มต้นขึ้น Jian Wen ผู้ช่วยคนสนิทของเธอถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฟอกเงิน เมื่อเดือนมีนาคมปี 2024 และถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 6 ปี 8 เดือน นี่คือจุดสิ้นสุดชีวิตหรูหราที่สร้างขึ้นบนกองเงินที่ผิดกฎหมายของเธอ จากนั้นไม่นานนะครับตัวการใหญ่อย่าง Zhimin Qian ก็ได้ให้การรับสารภาพในข้อหาครอบครองและได้มาซึ่งทรัพย์สินที่มาจากการกระทำความผิด การยอมรับสภาพของเธอเนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคดีที่ยืดเยื้อมาเกือบ 10 ปี เช่นเดียวกับเสงฮกหลิงที่ยอมรับสารภาพว่าได้เข้าไปมีส่วนร่วมในข้อตกลงการฟอกเงินนี้ ซึ่งตอนนี้อาชญากรรมทุกคนในขบวนการนี้เนี่ยถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว แต่คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin มูลค่ากว่า 240,000 ล้านบาทที่ถูกยึดไป ซึ่งตามกฎหมายของสหราชอาณาจักรทรัพย์สินที่ได้มาจากการก่ออาชญากรรม จะถูกริบเป็นของหลวง ตอนนี้กระบวนการริบทรัพย์สินได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มันมีความเป็นไปได้สูงว่าเงินจำนวนมหาศาลนี้เนี่ยจะตกเป็นของรัฐบาลสหราชอาณาจักร ซึ่งพวกเขาก็มีกฎหมายที่อนุญาตให้ทำเช่นนั้นได้นะครับ แต่ทนายความของ Zhimin Qian ได้ออกมาแถลงว่าลูกความของเขาหวังว่าการรับสารภาพนี้เนี่ยจะช่วยปลอบใจนักลงทุนชาวจีนที่ตกเป็นเหยื่อ และด้วยมูลค่าของ Cryptocurrency ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล มันมีเงินมากพอที่จะชดใช้ความเสียหายคืนให้กับทุกคนได้ เรื่องนี้มันจึงกลายเป็นประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ การส่งทรัพย์สินคืนให้กับเหยื่อที่อยู่ในประเทศจีนมันจึงไม่ใช่เรื่องง่าย และยังไม่มีความชัดเจนว่าท้ายที่สุดแล้ว เงินก้อนนี้จะไปจบลงที่ไหน จะถูกเก็บไว้ในคลังของสหราชอาณาจักร หรือจะถูกส่งคืนให้กับเหยื่อผู้เสียหายกว่า 128,000 คนในจีน สำหรับบทเรียนจากมหากาพย์เรื่องราวของ Zhimin Qian เนี่ยผมว่ามันให้แง่คิดอะไรหลาย ๆ อย่างมากนะครับในโลกการลงทุนรวมถึงโลก Cryptocurrency ในปัจจุบัน อย่างแรกก็คือมันแสดงให้เห็นถึงดาบสองคมของเทคโนโลยี Cryptocurrency ในด้านหนึ่งเนี่ยมันคือนวัตกรรมทางการเงินที่มันมอบอิสระและความเป็นไปได้ใหม่ ๆ นะครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือชั้นดีให้อาชญากรในการฟอกเงิน และเคลื่อนย้ายทรัพย์สินที่ผิดกฎหมาย คุณสมบัติที่ทำให้มันน่าดึงดูดกลับเป็นช่องโหว่ที่ถูกใช้ในทางที่ผิดได้เช่นกัน อย่างที่ 2 ก็คือมันเป็นบทเรียนอมตะนะครับที่ว่าอะไรที่ดีเกินจริง มักจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอนะครับ การลงทุนที่การันตีผลตอบแทนสูงลิ่วในเวลาอันสั้น มักจะเป็นสัญญาณเตือนของแชร์ลูกโซ่ หรือการหลอกลวงอยู่เสมอ ซึ่งเราเห็นในบ้านเราเกิดขึ้นมากมาย เป็นข่าวมาโดยตลอดนะครับ และไม่มีใครเข็ดกับเรื่องราวเหล่านี้ เรื่องราวของนักลงทุนกว่าแสนคนที่สูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิตให้กับเทพีแห่งความมั่งคั่ง เป็นอุทาหรณ์ที่เจ็บปวดและควรค่าแก่การจดจำเป็นอย่างมาก และสุดท้ายเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่ากฎหมายสุดท้ายมันตามทันได้เสมอนะครับ แม้ว่าอาชญากรจะใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนแค่ไหนในการหลบหนีและซ่อนเร้นทรัพย์สิน แต่ด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศและความพยายามที่ไม่ลดละของเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมาย ในที่สุดอาชญากรก็ต้องถูกนำตัวมารับโทษ การสืบสวนที่ยาวนานถึง 7 ปีของตำรวจนครบาลลอนดอน คือข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี แต่มหากาพย์การยึด Bitcoin ครั้งนี้เนี่ยมันยังไม่จบอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เรายังต้องจับตาดูกันต่อไปว่าชะตากรรมของเงิน 240,000 ล้านบาทนี้มันจะเป็นยังไงต่อ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือมันได้กลายเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ในโลกของการเงิน และอาชญากรรมดิจิตอลไปอีกนานแสนนานนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวมหากาพย์การปล้น Bitcoin ที่ใหญ่ที่สุดในโลก EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก BBC The Guardian และ Reuters สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ